กลางบ้างนะใส่ได้หลายอย่าง แต่ยิงนะลูกสับก็ไปดูใกล้ๆแต่อย่าไปก้าวก่ายแทรกแซงนะ ให้เขาทำหน้าที่ของเขา ถ้าเขาไม่ทำเราก็เตือน แล้วก็สอน เราก็บอกเขา เราทำให้เขาดูแล้วนี่นะทำให้เขาดูแล้ว เขาควรจะทำเอง โยมอย่าไปทำแทนเขาอะเช่นเราถ้าไปทำการบ้านแทนลูกเนี่ยลูกจะฉลาดไหม ถูกทุกข้อเลยเลขเนี่ยได้คะแนนเต็มเลยลูกเราเนี่ยเพราะเราทำให้ไง ลูกเราก็โง่เหมือนเดิมใช่ไหม ให้เขาทำเอง ทำผิดทำถูกทำไม่ได้มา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 ถามเราเราก็สอน แต่ต้องไปทำเองนะ แล้วเขาจะเก่งขึ้นแล้วก็จะทำเป็นและทำได้ แล้วในสุดเมื่อไม่มีเราเขาก็อยู่ได้เนี่ยต้องสอนลูกแบบนั้นนะนะ ถ้าลูกทำผิดต้องลงโทษต้องต้องตักเตือนก่อน ตักเตือนเสร็จแล้วถ้าผิดตามอีกต้องลงลงทัณฑ์และลงโทษแล้วนะ อาจจะตีอาจจะอะไรก็ว่าไปนะ จะมีการเตือนมีการภาคทัณฑ์มีการลงโทษ ลงโทษด้วยความรักไม่ไม่ด้วยความโหดเหี้ยมไม่ด้วยความโกรธนะ พ่อแม่ที่ที่ดีก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าไม่ลงโทษเลยนะลูกก็จะเหลิงเหมือนลูกบางคนที่เราเห็นตอนนี้ขัดใจไม่ได้ พอขัดใจแล้วมีปฏิกิริยา มันก็ทำให้เสียหายได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในสังคมนะ คนอื่นเขาไม่ดีเหมือนพ่อแม่เรานะ ไปหยิบเงินเข้ามาใช้เนี่ย มีข้อหาลักทรัพย์นะโดนตำรวจจับติดคุกนะแต่อยู่บ้านเนี่ยไปเอาเงินพ่อแม่มาใช้เนี่ยพ่อแม่ไม่ว่าอะไรอ่ะนะ ก็เลยเคยตัว เงินคนอื่นเงินคนอื่นเป็นเงินเราไปหมดไม่ได้นะอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ความเคารพ กฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆแล้วก็ อาจจะต้องพาลูกไปเห็นคนที่เขาลำบาก นะสมัยก่อนมาเคยพาเณรเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ไปเทศบ่อย พาเณรก็ไปดูด้วยนะเนี่ยคนที่ก็ต้อง ไม่ควบคุมตัวเองต้องถูกคุมใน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 ลูกกรงเป็นอย่างนี้นะ เราตื่นตีตีสี่ตีห้า เราฉันกี่โมงเรามีเวลาแน่นอนตายตัวเหมือนในเรือนจำทุกอย่างอ่ะ แต่เราคุมตัวเองนะเราทำหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ ผู้คุม ไม่ต้องมีผู้คุมมากำหนด บังคับเราไม่ถือไม้เรียวมากำกับเรา แต่ในเรือนจำมันต้องมีคนทำหน้าที่เป็นผู้คุมนะ ผู้คุมไต่นักโทษแล้วผู้คุมก็ถือกุญแจก็มีกุญแจออก แต่นักโทษเนี่ยก็อยู่แวกคนอื่นไขให้ ทีนี้ถ้าเราไปเยี่ยมคนที่ยากจนเป็นบางครั้งคนสลัมบ้างไปเยี่ยมคนตาบอดบ้าง เด็กก็จะรู้สึกคิดได้นะเออเราโชคดีจังเลยนะ พ่อแม่เลี้ยงดูเราดี นะเราได้เปลี่ยนคนลำบาก มาเปรียบเทียบกับตัวเอง นะ เดี๋ยวเราสอนลูกเปรียบเทียบแบบเนี้ย มองมองวัตถุให้มองคนที่ต่ำมองคุณธรรมให้มองคนที่สูง เนี่ยมองเปรียบเทียบอย่างเงี้ยลูกลูกก็จะรู้ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม มองตัวเองมองต่ำคือคนที่เขาขาดแคลนกว่าเรายังมีเยอะ เราอยากได้รถจักรยาน มีหลายคนก็ไม่มีรถเลยนะต้องเดิน บางคนขาขาดเลยซ้ำต้องใช้ไม้เท้านะ เออเราโชคดีนะเราจะไปไหนก็เดินได้ หรือถ้าเรามีจักรยาน เป็นคนมีมอเตอร์ไซค์เราเปรียบเทียบว่าเราด้อยกว่าเราอยากจะได้มอเตอร์ไซค์อยากได้รถเก๋ง รถกระบะ เทียบกับคนที่สูงกว่าเรามันก็จะรู้สึกว่าเราจนกว่าตลอด แต่เราเทียบกับคนที่เขาลำบากขาดแคลนกว่าเราเนี่ย เออเรามีรถกระบะก็ยังโชคดีนะ คนอื่นเขามีแค่มอเตอร์ไซค์ หรือมีแค่จักรยานเรามีรถกระบะ ไม่ต้องเอารถเก๋งหรอกนะ เพราะรถกระบะมีประโยชน์กว่าช่วยขนของได้แล้วไปจอดที่ไหน เสียเงินไม่มาก เดี๋ยวเราขับรถเบนซ์ไปจอดเลยนะเขาบริการดีมากเลยแต่เขาไถเงินเรานะ ใช่ไหม เดี๋ยวขับ บี เอ็ม ไปขับรถเบนซ์ไปเนี่ยเขาให้จอดฟรีเลยมีคนดูแล แต่เราต้องจ่ายเงินเขานะ ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวหลังรถโดนขีดข่วน <laughs> คนเฝ้ารถมันก็ถูกใจเจ็บเหมือนกันนะ เสียโอกาสเลยนะ เห็นไหม แล้วเราอยากเป็นคนที่มีค่าใช้จ่ายสูงหรืออยากเป็นคนที่อยู่ในสายตาหรือถูกจับจ้องต้องใช้เงินตลอดเวลาหรือเปล่า แต่ถ้าอยากอยู่เรียบง่ายนะกินกินข้าวข้าวที่ไหนกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็ไม่ก็ได้ไม่มีคน ต้องมาติดตามมาเฝ้าดูมาระวังระแวงคนวางยาพิษเนี่ย เราก็สบายนะเป็นคนธรรมดาแต่ถ้าเป็นคนสำคัญขึ้นมาต้องมีรถนำขบวน ต้องมีคนชิมอาหารก่อนเลยตอนที่เราจะกินนะว่าวางยาพิษหรือเปล่านะแต่ละมื้อแต่ละคราวโยมก็จะลำบากนะ ชีวิตมันยุ่งยาก เลือกเอาเองนะอันนี้เราเลือกได้การเบรกวางเบรกขาก็เมื่อเราเมื่อลูกทำผิดเราต้องเตือนต้องลงโทษตามสมควร ถ้าโยมไม่ลงโทษตอนเขาเล็กเขาจะทำใหญ่ขึ้นมากขึ้นตอนที่เขาโตขึ้นมาแล้วสุดท้าย เราอาจจะต้องเสียใจนะที่คนจีนบอกว่า พ่อแม่ผิดพ่อเลี้ยงลูกไม่ดี พ่อแม่รังแกฉันเนี่ยที่เขาเคยเล่าเป็นนิทานตามใจลูกมากเกินไปลูกเสียคน มารู้ตัวตอน ทำผิดใจก็ อาจจะถึงประหารชีวิตเลยก็ได้นะนะวงตระกูลสูญสิ้นไปเลยมีลูกชายคนเดียว นะ จะสืบตระกูลได้ก็โดนประหารชีวิตเปาบุญจิ้นไม่เอาไว้ ไปฆ่าคนตายก็ต้องตายตามไปด้วยนะกฎเหล็กแบบสมัยราชวงศ์ซ่งนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองข้ามว่าชีวิตคนอื่นไม่มีค่าชีวิตเรามีค่าไม่ได้นะ ทุกชีวิตมีคุณค่าหมด ที่ประเทศจีนนะเคยมีสมัยหนึ่งคนเมาแล้วขับ ถ้ามีคนตายนะชนคนตาย ประหารชีวิตนะ ถ้าเขาพิการคุณต้องเอาเงินเดือนที่คุณได้มามาเลี้ยงเขาด้วยนะ คุณก็ลำบากต่อชีวิตเหมือนกันเลี้ยงอย่างนั้นคนพิการคนนั้นเขาจะตายอ่ะนะ เขามีกฎหมายบังคับขนาดนั้นคนไม่กล้าขับ ตอนกินตอนดื่มสุราเนี่ยต้อง มีผู้รับจ้างขับรถไปส่งที่บ้านหรือรับจ้าง เหมือนแท็กซี่นะ ไป ชั่วคราวให้นะ แล้วมันสูญเสียเยอะไงลงโทษเยอะ บางประเทศเนี่ยถ้าเอารถไปทำความผิดเขายึดรถเลยนะ ยึดรถไปทุบไปบีบนะ เป็นป่าช้าเป็นกองเลยนะ เพราะว่าถือว่าอันนี้ ต้องให้หลาบจำนะต้องให้เขาเข็ดหลาบต้องให้เขารู้สึกว่า ไม่คุ้มที่ทำความผิด อันนี้ก็เป็นเรื่องการอุเบกขาในจิตใจเรานะ ฉะนั้นถ้าลูกทำผิดต้องเตือนต้องลงโทษ ถ้าลูกทำดีเราก็ชื่นชมไปตามสมควรนะ ที่พ่อแม่ก็จะล้มเหลวในข้อที่สี่ อุเบกขานะ ห่วงลูกก็เข้าไปแทรกแซงก้าวก่าย ลูกก็ไม่สบายใจ ลูกคนไหนเชื่อฟังแม่มากเกินไปก็โดนเขาว่าเป็นลูกแง่ โดนเพื่อนล้อแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ไม่สบายใจเพราะแม่เข้ามายุ่งเยอะเกินไป ก็ไม่ดี เราก็ต้องแค่มองเห็นแล้วก็เตือน แต่การเตือนเป็นหน้าที่ที่ต้อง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 ทำนะถ้าไม่ทำเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่า ผิดพลาดอยู่นะ ถ้าไม่ถูกต้องนะมีไปทำทุจริต ไปทำผิดศีลเนี่ยไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ดีก็ทำตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้กับลูก แต่เราอย่าไปวางใจนะว่าเราทำตัวอย่างที่ดีแล้วเราไม่กินเหล้าเมายาเราไม่คดโกง เราเข้าวัดเข้าวาเรา ปฏิบัติธรรมลูกมันจะทำตามเรา <laughs> ก็ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกโยม นะใครทำตามก็ถือว่าลูกก็โชคดีไป แต่บางคนก็ไปเอาอย่างเพื่อนนะ พ่อแม่ไม่เคยเมาเลย แต่ว่าไปเอาอย่างเพื่อนที่กินเหล้า พอตามเพื่อนเพื่อนชวนไปทำผิดก็ติดร่างแหไปด้วยไอ้คนทำผิดมันหนีพ้นอยู่แล้วล่ะเพราะมันรู้ว่าตำรวจมามันต้องหนีมันทำผิดนะ แต่ลูกเราไม่ได้ทำผิดลูกเราไม่คิดร้ายก็ไม่หนี ไม่หนีหรือหนีไม่รอดเพราะอะไรประสบการณ์น้อย ถ้าโดนจับลงโทษแล้วไม่รู้ไม่รู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมที่ไม่ได้ทำผิดแล้วถูกลงโทษ แต่กฎหมายก็กำหนดเป็นแก๊งไงเป็นกลุ่มติดร่างแหไปด้วยนะ เราก็ต้องเตือนลูกเรานะเรา คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นี่สรุปเรื่องเขมรนะ ก็ต้องคบกันอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนบ้านกันแต่ว่าอยู่ยังไงให้มีความเคารพมีความ ให้เกียรติยอมรับกัน ที่ถ้าบอกว่าคนเขมรมี บุญคุณกับไทยไหมก็มีนะ ภาษาไทยนี่ก็ใช้คำเขมรตั้งเยอะแยะนะ ลูกเขยเนี่ย เดือนเพ็ญเนี่ย เดือนเพ็ญนี่ภาษาเขมรนะเพ็งเนี่ยเพ็งว่าเดือนเพ็ญดวงเนี่ย ถ้าเป็นภาษาบาลีแล้วปุรณมี สมบูรณ์เนี่ยภาษาไทยภาษาบาลี พระจันทร์วันเพ็ญเดือนสิบห้าค่ำนะปุรณมี แล้วเดือนเพ็ญนี่ภาษาเขมรนะ สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยเขมรอย่างนั้นน่ะนะตำรวจนี่ก็เขมรนะ งั้นภาษาไทยคำเขมรก็มาใช้เยอะนะสมัยโบราณนะ แล้วเป็นคำแต่ของ ศัพท์ชั้นสูงนะ แต่ในกวีนิพนธ์นะ คำไทยแท้ๆเนี่ยเป็นคำประเภท ดำแดงเขียว ลูกพ่อเนี่ยคำไทยเป็นคำโดดไง แต่ถ้าประเภทมี สะกดมีกล้ามเยอะๆไงเขมรอย่างนั้นนะนะ ตรวจ มียิ่งมีรอเรือเยอะนะ เขมรทั้งนั้นนะนะ ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเราก็มี คำคำเขมรในภาษาไทยเราก็จะได้ ไม่ต้องรังเกียจเขานะเพราะเขมรก็เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยเหมือนกับมอญ นะมอญเขมรพม่าลาวาลาวอะไรพวกเนี้ยนะนะ ส่วน ไทยมีอิทธิพลกับเขมรไหมก็มีเยอะมากเลยนะ นะมาเคยไปที่ ที่เขมรยุคหนึ่งเนี่ยเขา เขาไม่สามารถสืบทอดอารยธรรมของเขาได้เพราะว่า ภัยกลางเมืองนะ ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตั้งเป็นร้อยร้อยปีเพราะฉะนั้นเขาก็ มาเอาที่เมืองไทยกลับไปนั่นแหละ การละครการไล่รำ การแต่งกายอะไรอย่างก็เอากลับไปใช้ที่เขมร จนบางทีเขมรสับสนนะมาเคลมว่าชุดไทยชุดเขมรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกที่จริงใช้ร่วมกันก็ได้นะแต่ว่าให้นับถือกันว่า เออคนไหนเป็นต้นตำรับแล้วก็เรารับมา โจงกระเบนของเรานี่ก็มาจากเขมรนะใช่ไหม นุ่งโจงกระเบนต้องถกเขมรนะนะชื่อมันก็บอกไปแล้วนะ อัน ถ้าคนไทยก็ต้องผ้าซิ่นเนี่ยใช่ไหม เนี่ย ก็ให้เห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะ แต่ว่าใครสูงกว่าใครต่ำกว่าใครก็ไม่ได้หรอกมันมันมันคนละแบบกัน แล้วก็มี ภูมิประเทศไม่เหมือนกันนะ ก็มีแง่คิดอีกอย่างหนึ่งว่าประเทศเขมรเนี่ยก็สร้าง ปราสาทหินใหญ่โตมาก แต่ก็เป็นข้อเตือนใจว่า ยุคไหนก็ตามมีการสร้างใหญ่โตอ่ะ ผู้คนจะล้มตายเยอะ เพราะผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสน ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงาน เพราะเป็นสังคมทาสนะ แล้วหลังจาก สิ่งปลูกสร้างพวกนั้นเสร็จสิ้นลงบ้านเมืองก็จะอ่อนแอ เพราะคนถูกเกณฑ์มา ทำเรื่อง เป็นเรื่อง อย่างเนี้ยก็ทำให้เกิดความอ่อนแอและในที่สุดก็เกิด การ สูญเสียหรือล่มสลายของอาณาจักรนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองจีนก็เหมือนกันนะ ทำกำแพงเมืองจีนใหญ่ สร้างปราสาทนครนครธมใหญ่ ตอนหลังก็เสียพระนคร หรือว่าในในอินเดีย สร้างทัชมาฮาลใหญ่โตนะ ลูกบอกว่าถ้าพ่อยังสร้างต่ออีกหลังหนึ่งนะ แบบทัชมาฮาลเนี่ยตรงกันข้ามของพระนางยมนาเนี่ย เศรษฐกิจล่มสลายแน่ลูกก็เลยยึดอำนาจพ่อเลยนะจับพ่อขังไว้นะ พ่อก็นั่งดู ผ่านลูกกรงนะ ดูทัชมาฮาลจนตายอ่ะพระอาจารย์เนี่ยนะ เราไปดูว่าเออมีเรื่องเล่าเป็น เรื่องโรแมนติกนะ แต่ว่านี่ก็เป็นข้อเตือนใจเหมือนกันนะบางทีเราไปสร้างอะไรยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นการล่มสลาย เดี๋ยวดูรัฐสภาไทยนะราคาเกือบสองหมื่นล้านนะเดี๋ยว ออกกฎหมายกี่ฉบับอะ แล้วคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากการมีรัฐสภาราคาหมื่นกว่าล้านนี่จะซ่อมอีกสี่พันล้าน มันกินเยอะ นะมันมันใช้เยอะเกินไปโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมาเพ่งเล็งนะไอ้วัดสร้างเพชรสร้างวัดมากเกินไปหรือเปล่านะ มันจะพูดเลยไปถึงโรงพยาบาลแล้ว ผมบอกเนี่ยตอนป่วยก็มารักษาโรงพยาบาล ตอนหายก็ไปทำบุญที่วัดมีคนหนึ่งลงใน เฟซบุ๊ก ว่ากระทู้นี้ดีมากเลยนะ คนตอบโต้กระทู้นี้เป็นร้อยๆเป็นพันๆกันแบบความเห็นนะ แต่น่าสนใจหลายอย่างนะเช่นบางคนบอกว่า มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ โรงพยาบาลก็ทำหน้าที่รักษาคนคนเจ็บป่วยไป วัดก็ทำหน้าที่อบรมเรื่องจิตใจมันต้องมีทั้งสองอย่างเราป่วยทั้งกายทั้งใจใช่ไหมแต่คนต่างทำหน้าที่ คุณไปแขวะวัดทำไมอ่ะ แล้ววัดได้สอนให้คนบริจาคทานพอทำบุญเยอะๆวัดก็เอาเงินมาสร้างตึกสร้างเครื่องมือแพทย์ ช่วยโรงพยาบาลตั้งเยอะแยะถ้าถ้าโรงพยาบาลฉลาดนะ รู้จักไปหาพระทางวัดนี่ก็ช่วยช่วยเหลือได้ แต่ถ้ามาแขวะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ทำให้เกิดหมั่นไส้กันเปล่าๆแล้วคนที่เขาเข้าวัดเขาก็ไม่ชอบที่ ไปโรงพยาบาลมาพูดอย่างนี้ แถมมีบางคนก็จะแขวะโรงพยาบาลในโรงพยาบาลนี้ใช้เงินทำอะไรบ้าง สร้างตึกใหญ่ๆซื้อเครื่องมือแพทย์แพงๆพยาบาลพูดจาไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะต้องอบรมที่วัดบ้างนะ <laughs> ส่งพยาบาลอบรมที่วัดหน่อย จะได้มีอัธยาศัยจิตใจบริการคำพูดดีๆหน่อยนะก็ ชี้แนะให้นะ ก็แบบบางทีถ้าถ้าถ้าคุณพูดดีอย่างนี้พระที่วัดท่านสอนเนี่ย นะ ให้โยมให้เด็กกตัญญูกับพ่อแม่เรามางานศพ อยากทำบุญอย่างเลยนะ พระท่านเทศน์แล้วรู้สึกว่ารักแม่รักพ่ออยากทำบุญ แต่ไปโรงพยาบาลไม่เห็นอยากจะทำบุญให้โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลรักษาพ่อแม่เราด้วยซ้ำนะ เพราะอะไร ก็พูดให้โรงพยาบาลมองตัวเองบ้างนะว่าเออบางทีเราอาจจะยังบกพร่องบางอย่างอยู่หรือเปล่า มันต้องร่วมมือกันนะ บางทีโรงพยาบาลที่ฉลาดเนี่ยนิมนต์พระไปเยี่ยมคนไข้ เกิดอุบัติเหตุอะนะ ให้ได้ทำบุญถวายสังฆทานบ้างสายเสร็จท่านก็ไม่ได้เอากลับหรอกท่านก็ให้ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ นะช่วยโรงพยาบาลสร้างนู้นสร้างนี้ได้แล้วคนไข้ก็รู้สึกเออดีนะ มีพระมาหาเยี่ยมถึงที่ ที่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 ห้องเลย มีโอกาสก็ไปคุยที่คลินิกมีพระมานั่งประจำปรึกษาปัญหาชีวิต กลุ้มใจเรื่องอะไร อย่าไปกินแต่ยานอนหลับอย่างเดียวนะ หัดทำสมาธิบ้างหรือว่าหัดมองโลกในแง่ดีบ้างหัด หัดปล่อยวางบ้างเนี่ยนะพระท่านไปช่วยก็แก้ปัญหา จิตใจแก้ปัญหาครอบครัวได้เยอะเลยนะ นี่ถ้าต่างคนต่างทำเดี๋ยวนี้ กรมสุขภาพจิตก็เอาเรื่อง ปรึกษาหรือเรื่องจิตใจให้หาจิตแพทย์อย่างเดียว ทั้งประเทศมีจิตแพทย์กี่พันคนนะ นะเกิดไฟไหม้ทีเกิดน้ำท่วมที จิตแพทย์พอใช้ไหมไม่พอหรอก พระที่อยู่ที่วัดเนี่ยปรึกษาได้โยมไม่ไปไม่ไม่ไม่อุดหนุนไงไม่ไม่แนะนำว่า ไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดบ้างแล้วก็เอาพระมาอบรมบ้างว่าการปรึกษาหารือทำยังไงนะ พระเนี่ยท่านมีมีมีใจจะช่วยอยู่แล้วแต่ขาดหลักวิชาหรือว่าเสริมเสริมเข้าไปหน่อยหนึ่งท่านก็จะ ทำได้ดียิ่งขึ้น พระเราบางทีฟังโยมพูด โยมพูดพูดแป๊บหนึ่งไม่ถึงห้านาทีอ่ะที่พระก็พูดเป็นชั่วโมงอ่ะนะ ฟังโยมน้อยไปหน่อย ตามหลักต้องพูดต้องฟังได้เยอะแล้วก็คอยถามคอยให้กำลังใจหรือ ชวนให้โยมคิดมองมุมนั้นมุมนี้นะ พอโยมเขา เปิดใจแล้วเขาก็ คิดเองได้นะหรือว่าตั้งต้นใหม่ให้กำลังใจเขา นะ งั้นถ้าหมอ รับงานมาทำอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราบ่นเองนะทำไม่ไหว นะทำงานไม่ได้พักเลยตอนนี้บ่นโรงพยาบาลก็บ่นอยู่คนไข้เยอะมาก ควรจะภูมิใจหรือควรจะปลื้มใจกลายเป็นว่าตอนนี้หมออ่อนอ่อนอ่อนเพลียเหี่ยใจลาออกเป็นแถวเลย ก็คุณทำงานอยู่คนเดียวอ่ะคุณไม่ช่วยไม่ไม่สนใจคนอื่นไม่ ร่วมมือกันมันก็เกิดปัญหาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นรักษาโรงพยาบาลหายแล้วก็ทำให้ บริจาคให้โรงพยาบาลด้วยนะคุณโยมอาตมาก็สนับสนุนเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องใช้เงิน จากโรงพยาบาลชุมพรเนี่ยเอ๊ะทำไมจ่ายยาแค่สองสัปดาห์เองเดี๋ยว ครึ่งเดือนต้องมารับยาใหม่ ขึ้นมารับยาใหม่มันเสียค่ารถเยอะนะ บอกยาไม่พอหลวงพ่อสั่งไปแล้วเขาไม่ส่ง เพราะโรงพยาบาลยังเป็นหนี้เขาอยู่เยอะ <laughs> ก็เลยไม่ส่ง นะ เราก็ไม่รู้รายละเอียดหรอกว่าเขาเอาเงินไปใช้ทำอะไรบ้างนะช่วยกันบริจาคนะให้โรงพยาบาลช่วยค่ายา ผมว่าไปโทษพม่าโทษเขมรอีกนะว่าอพยพมาใช้โรงพยาบาลเราฟรีๆภาษีเราทั้งนั้นนะ ถ้ามองในแง่มนุษยธรรมนะโยม ถ้าประเทศเขาดีเขาไม่มาบ้านเราหรอกไม่มาทำงานมาลำบากที่บ้านเราหรอกนะเขาไม่มาพึ่งอาศัยโรงพยาบาลบ้านเราหรอก ดังนั้นเรา ช่วยได้เราก็ช่วย แต่ก็ต้องหาวิธีการที่ ยั่งยืนด้วยนะไม่ใช่ว่า เรา อดทนอยู่กับเรื่องที่ ลำบากอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้นะก็ต้องแก้ไข แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อให้เห็นว่าต้องปรับปรุงหลายอย่างนะวัด วัดประสานนิกรนี่ก็สถานที่กว้างขวางสะดวกสบาย เราควรจะมีกิจกรรมอะไรที่บริการชุมชน ร่วมมือกับโรงพยาบาลร่วมมือกับ สังคมทำอะไรได้บ้างที่เป็นประโยชน์นะก็ทำก็ทำต่อไปนะเดี๋ยวญาติโยมคิดพระคิดก็ช่วยช่วยกัน ปรารภขึ้นมา มาดูที่นี่น้อยก็มีสวนสาธารณะนะมานั่งสงบเย็นได้ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่มีเวลาเปิดปิดเหมือนกับหลายๆแห่งเขา แล้วก็อาจจะ ได้ธรรมะ จาก การที่เรามา นั่งแล้วก็ มีคนมาชวนสนทนาธรรมนะหรือว่ามีต้นไม้พระติดติดตามต้นไม้ก็มีนะเรียกต้นไม้พูดได้นะบางวัดเขาก็มีอย่างเงี้ยนะ หนักหนาจริงๆเข้าวัดนี่ก็มีข้าววัดกินนะนะได้พึ่งพาอาศัย เอาตัวรอดไปได้ แล้วเราพาทำมาตอบแทนวัดนะ เคยเห็นโยมบางคนเนี่ยแกสะพายเครื่องตัดหญ้ามาจากบ้านเองอะ มาตัดหญ้าให้วัดเดือนละครั้ง เดี๋ยวผมก็ไปหลายวัดแล้วเนี่ยนะว่างผมก็ไปตัดให้ น้ำมันของผมเองนะไปขอตัดให้เรียบร้อย วัดก็จัดน้ำจัดท่าให้แกนะ ก็เป็นเรื่องดีมีน้ำใจว่าเรามีของอยู่แล้วเรามีอุปกรณ์นะวัดไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าหรือว่าซื้อก็ไม่มีคนตักให้อีกนะ เครื่องตัดหญ้ามีเราก็ไปอาสาไถนะช่วยช่วยเหลืองานวัด เพราะถ้าต้องจ้างคนงานทุกวันหรือทุกทุกอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายวัดจะสูงมากแล้วสุดท้ายไม่มีปัญญา วัดก็จะตั้งอยู่ไม่ได้นะ วัดก็เกิดจากจิตอาสา เอาแรงงานเป็นทานนี่ได้บุญมาก ถ้าเราไม่มีเวไม่มีเงินไม่มีเวลา ไม่มีแรงงาน ออกความคิดก็ได้นะความคิดก็เป็น ประโยชน์เหมือนกันนะโยมให้กำลังใจ มันวันนี้โยมได้มาที่วัดเพื่อ ฟังธรรมแล้วก็ ตักบาตรก็ถือว่า ตามธรรมเนียมเดิมเป็นการทำบุญชำระใจให้สะอาด นะจากกิเลสนะมีความเบาสบาย มีความสุขนะภายในจิตใจ และในแง่สังคมก็มีประโยชน์นะเพราะว่าโยมก็จะได้ สังคมที่ร่มเย็นเป็นสุข เป็นตัวอย่างที่ดีกับชุมชนอื่น ให้เขาได้ทำตามแล้วก็ พระเจ้าพระสงฆ์นั้นเห็นแล้วก็มีกำลังใจ ถ้ารักษาวัดได้อย่างดีเลยนะ ญาติโยมมาใช้บริการบ้างก็รู้สึกชื่นปลื้มใจ ห้องสมุดวัดตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วจะทำป้ายเขียนว่าสุสานหนังสือ <laughs> หนังสือไปตายอยู่ในห้องสมุดของวัดเนี่ยไม่รู้กี่ศพ ตามเป็นปีไม่มีใครหยิบอ่านเลยนะ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเปลี่ยนจากสุสานหนังสือได้แล้วนะ ไม่มีคนอ่านเลยนะ งั้นเราก็ต้องหาทางปรับปรุงเอากิจกรรมนะให้คนได้เข้าวัดเพื่อ หาความรู้นะหรือว่าได้พักกายพักใจนะก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น วันนี้ก็ปรารภข้อธรรมะ อันตั้งต้นจากเรื่องของเขมรก่อนนะ อีกเรื่องเขมรนิยมก็ทำในใจนะ เรื่องทหารเรื่องชายแดนเนี่ยอาตมาไม่ห่วงทหารก็ทำหน้าที่เต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าล้ำเส้นมาทำปฏิวัติยึดอำนาจ ถ้ามายึด อำนาจ จะมีผลเสียกับ ภาพลักษณ์ของประเทศจะกลายเป็นประเทศเผด็จการแล้วก็สุดท้าย ทำอะไรก็ลำบากไปประชุมที่ไหนเขาไม่ต้อนรับหรือว่าเขาก็ไม่สนับสนุน ซึ่งเราก็มีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะยึดอำนาจได้แต่บริหารไม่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 ค่อยเป็นไม่ค่อยถูกไม่ไม่ค่อย เต็มที่นะ เราก็อาจจะเปลี่ยนรัฐบาลโดยวิธีการที่ถูกต้อง รัฐธรรมนูญก็ไม่ถูกก็ไม่ดีก็ต้องแก้ไขนะต้องค่อยๆหาวิธีไป แต่แน่นอนนะทุกอย่างมันต้องมี อุปสรรคเพราะว่า ขั้นตอนการเปลี่ยนหรือการแก้รัฐธรรมนูญก็ยากนะ การจะให้คนเห็นเห็นคุณเห็นโทษ แล้วลาออก ก็ยากนะแต่ว่าในที่สุดก็จะต้องมีการชี้แจงกัน การชี้แจงไม่ใช่การโจมตีด่าทอนะคุณโยมนะ การใช้คำหยาบๆมันไม่มันไม่ช่วยทำให้ให้เกิดความสามัคคีนะ ก็ต้องใช้ความเข้าใจกันว่าในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องการผู้นำแบบไหน กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวต้องการคนขยัน สู้งาน แต่เมื่อสร้างชาติสร้างแผ่นดิน เรียบร้อยแล้วต้องการคนบริหารที่ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล อย่างสมัยกรุงศรีอยุธยาล่มสลายก็มีพระเจ้าตากกู้ชาติใช่ไหม พอมีเราอิสระจากจากพม่าแล้วพม่าไม่มาตีไทยแล้วก็ มีรัชกาลที่หนึ่งวางรากฐานการปกครองนะ มีการปฏิรูปประเทศหลายอย่างสั่งให้นามพระไตรปิฎกออกกฎหมายตาสามดวงนะ อะไรก็ทำมาตามมาตามลำดับนะ บางราชการก็เจริญในบางด้านมาก บางราชการก็เจริญ ในเรื่องของวัฒนธรรม บางราชการก็เจริญเรื่องการค้า นะ แต่ก็มีข้าศึกมาเรื่อยๆนะเรื่องต่างประเทศบ้างนะคุกคาม เราก็ต้องมีผู้นำที่ฉลาดที่ เสียสละ ที่เหมาะสมในยุคยุคยุคนั้นๆถ้าเกิดเป็นผู้นำผิดประเภทเนี่ยผิดผิดเวลา มันก็จะเกิดความเสียหายที่เอาตัวไปรอดแต่ตัวผู้นำก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยเนาะว่า ในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะสละ สละตัวเองเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้ทุกข์ยากลำบากอะไรนะก็เป็นเรื่อง การที่เราเห็นแก่ส่วนรวมอย่าเห็นแก่ตัว สรุปจบวันนี้นะคุณโยมนะก็ขอเพียงว่า ทุกท่านเห็นแก่ส่วนรวมอย่าเห็นแก่ตัวนะจะเป็นเจ้าอาวาสเป็นพระ ลูกวัดอะไรก็ตามเนี่ย ทำหน้าที่ของเราให้ดีเพราะว่า วัดจะเจริญได้ต้องมีทั้งโยมทั้งพระ นะ วัดเจดีย์มีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดตัดนิสัย บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางเนี่ยเดี๋ยวโบราณท่านเตือนแล้วนะ ที่น่าเสียดายว่าบางแห่งกรรมการวัดแข็งแข็งเข้มแข็งมาก เจ้าวาดอ่อน กรรมการวัดสั่งนู่นสั่งนี่พระทำตามหมดพระท่านไม่มีความสุขท่านก็ย้ายวัด <laughs> เพราะว่าโดนโยมยึดอำนาจหมด อันนี้ก็ไม่ดีนะ ไปบางวัดนี่พระท่านเก่ง เป็นเผด็จการหมดเลยเจ้าวาดสั่งอะไรทุกอย่าง ไม่ฟังโยมเลย ก็ลากไปรู้ถูกกันไปก็สุดท้ายก็ไม่เจริญอีกอะ พอเจ้าวาดตายไปที่สร้างไว้ก็ล่มสลายหมด ไม่มีใครเอาด้วยนะ แต่ละวัด กับพระวัดกับบ้านช่วยกันนะ แล้วก็ปรึกษาหารือกันบางอย่าง โยมต้องช่วยเพราะว่าเป็นเรื่อง เงินทองเป็นเรื่อง อ่า เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองเนี่ยโยมไปวิ่งเต้นไป ช่วยกันทำ มันก็จะทำให้วัดมีหลักฐานมั่นคง โปร่งใส บางอย่างเป็นเรื่องพระนำเพราะว่าเป็นเรื่องคำสอนเรื่องการปฏิบัติ พระก็ มีความชำนาญก็ มีความเป็นเลิศเรื่องนี้ก็ทำให้ดีที่สุด วัดก็จะมีเกียรติคุณพร้อมนะ ทั้งเรื่องของการ สงเคราะห์ช่วยเหลือก็ดีพัฒนาก็ดีแล้วก็ยังมีการเผยแผ่ธรรมะ เป็นหลักของพระศาสนาต่อไปได้ สิ่งที่โยมทำในวันนี้นะบางคนอาจจะรู้ว่าไม่รู้ว่าไม่สำคัญนะ แต่อาตมาเชื่อว่าอีกร้อยปีข้างหน้านะ ยุคนี้เป็นยุคหัวเลี้ยวหัวต่อ เทคโนโลยีกำลังเข้ามา ศาสนาทายาทกำลังจะหมดไปสองอย่างนี้โยมจะต้องปรับตัว ถ้าเราไม่มีการบวชเณรไม่เอานักเรียนเข้าเข้าค่ายคุณธรรม ไม่มาคุ้นเคยกับทางวัดเนี่ยต่อไปเด็กไม่รู้จักวัดแล้วเด็กก็จะห่างจากศาสนา ในแง่หนึ่ง วัดทำอะไรก็ไม่มีกำลังเพราะว่าไม่มีคน ใช่ไหมแต่ในแง่หนึ่งสังคมก็จะมีปัญหาเยอะ เช่นคนทำอะไรก็ไม่มีศีล ไม่มีธรรมะนะนะ ทุกคนก็จะดูว่า จะถูกลงโทษด้วยกฎหมายตำรวจจะจับไหม ตำรวจไม่อยู่ก็ฝ่าไฟแดง ไม่มีใครตรวจก็โกงเงินหรือว่าใช้เงินยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อจะได้ผ่าน คำอนุมัติต่างๆแล้วผลสุดท้ายก็เห็นคืออะไรตึกพังไงเนี่ยตึกสตงพังเนี่ยสองพันล้านเนี่ย เห็นไหม หรือว่าเกิด โรงพยาบาลสร้างตึกแล้วสร้างไม่เสร็จเป็นร้อยๆแห่งนะ อนุมัติแต่ปุ๊บสร้างไม่เสร็จนะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนอ่ะนะบางทีราชการอาจจะไม่ได้โกง แต่กลุ่มผู้รับเหมาก็โกงนะนะ หรือผู้รับเหมาไม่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 มาตรฐานพอ เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ที่ปัญหาในวัดก็จะหนักกว่านั้นอีกเพราะว่าในวัดไม่มีศาสนาทายาทเนี่ยนะ ต่อไปวัดจะร้างนะ ที่ถ้าวัดร้างแล้วเนี่ยคนก็จะเริ่ม มาเอาที่วัดไป บางพื้นที่ก็เอาไปทำเป็นศาสนาอื่นนะ เขามาเขามีคนมากกว่าเขาก็เอาไปใช้ เปลี่ยนวัดเป็น ศาสนสถานอื่นไปก็มีนะ บางอย่างก็อาจจะ ถูกบุกรุกไปใช้เรื่องประกอบอาชีพ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รักชาติรักแผ่นดินแล้วก็ต้องรักวัดด้วยนะ บางทีไปปกป้องชายแดนแต่ว่า กลางเมืองแท้ๆไม่ปกป้องวัดตัวเอง อาตมาเคยบอกพระที่ท่านไปทำงานกับชาวเขานะ